สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ
มาขาย cookie เหรอคะ
เฮ้ยไม่ได้ขนาดนั้นแหมแต่ชูเหมือนขายเลยเนาะเฮ้ยเขาไม่ได้จ้างนะอันนี้ก็จะดูนะครับปกติช่วงปลายปีหรือช่วงปีใหม่ผมจะชอบเล่นกับคุกกี้กล่องแดงครับในปีมันผ่านมาผมได้เล่นไปเยอะแยะมากมายนะครับถ้ายังไม่ดูกดที่คำว่าการ์ดนะครับไม่ว่าจะเอาไปฝังดินเอาไปแช่น้ำล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาไปแช่โค้กเห็นไหม
เออ
ถ้ายังไม่ได้กดที่คำว่าการ์ดโดยด่วนเลยครับไปย้อนดูผมทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะเขย่า cookie 5,000 ครั้งเป็นยังไงน่าลุ้นเนี่ยไปดูกันได้นะครับแต่วันนี้ครับผมก็ลองคิดดูว่าจะมาทำอะไรแปลกๆต่อดี ทำไมดีอะเบบี
เอามาย่าง
ย่าง
<laughs>
อู้ไอเดียดีมากอู้ พูดเหมือนไม่เคยคิดกันมาก่อนเลยนะ นั่นแหละครับวันนี้ผมจะเอาคุกกี้กล่องแดงมาย่างหรือปิ้งหรือ
เผา
เผาเรียกว่าอะไรกันเนี่ยนั่นแหละช่างมันก็คือการจุดไฟข้างใต้กล่องนี้แล้วก็ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นแหละเนาะลองทำขำๆดูนะครับมาถ้างั้นเราไปลุยกันเลยครับ 555INFINity มาอันดับแรกมาดูก่อนนะครับคุกกี้กล่องแดงวันนี้เป็น arsenal นะ ปึ๊บปึ๊บ นะแต่ตรงนี้ไอ้พวกที่เป็นกระดาษพวกเนี้ยน่าจะออกให้หมดก่อนเพราะผมคิดว่าวันเนี้ยน่าจะกินน่าจะแบบพอย่างไม่รู้ว่าไหม้หรือยังไงไม่รู้อาจจะลองชิมดูนะครับเพราะฉะนั้นพวกกระดาษพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะกระดาษเอาออกให้หมดเลยเอาเหลือไว้แต่ตัวคุกกี้พอนะ เอาไว้เอาวางให้มันเหมือนเดิมให้มันสวยๆ
วางให้มันเดิม สาบานว่าสวยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพอใส่ไปมันก็นั่นอยู่ดีแหละนี่เรียบร้อยก็คือเปลี่ยนเป็นคุกกี้ธรรมดาแล้วทีนี้แล้วก็มาจัดเตรียมที่เผาก่อนคือการจุดเนี่ยเราไม่มีทักษะในด้านการจุดไฟไม่เคยเดินป่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาวางหินอย่างเงี้ยแล้วจุดเทียนเลยเอาเทียนจ่อข้างใต้เยอะๆอย่างนี้เลย
อืม
ทำแบบง่ายๆนะแบบฉบับแบบง่ายๆของเราเองนะครับมา
คือมันมีความร้อน
ขอให้มันร้อนพออะไรก็ได้
ระวังระวังหมามากิน
จริงๆถ้าใช้เตาแก๊สก็ได้นะเนี่ยถ้ามีเตาแก๊สนะ
<laughs> คือบ้านเราไม่มีเตาแก๊ส
มีเตาไฟฟ้า
แล้วก็เอาตรงกลางด้วยนะ
นี่ตรงนี้สวยสวยสวยโอเค
เออ
มา นี่ครับเหมือนเป็นแท่นบูชายัน ปับปับ
เออเข้ามาอีกเออเข้ามาเยอะๆเออ
ก็ตรงกลางอันหนึ่ง
อืม
ฟืบ โอเคมาเรียบร้อยนะครับนี่ให้มันทั่วๆเนาะเดี๋ยวมันไหม้กัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค วางไว้เลย คือตรงเนี้ยตรงกล่องมันเป็นเหล็กอยู่แล้วนะไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะโดนความร้อนได้แต่อาจจะไหม้นิดนึงคือกล่องอาจจะเสียไปเลยแต่ว่าที่ผมอยากเห็นก็คือคุกกี้มันจะเป็นยังไงเอาดูดิ แป๊บเดียวควันขึ้นแล้วควันขึ้นคุกกี้หรือ
อืม อืม
ขึ้นเหล็กเนี่ย
ว้าวนี่อู้
หรือว่าที่เขาเรียกว่าการทำอาหารแบบลมควันคืออย่างนี้หรือเปล่าดูสิ เห็นไหม เป็นควันขึ้นข้างในนะเอาแหละน่าสนใจครับว่าเป็นยังไง
ตอนนี้เริ่มได้กลิ่น <laughs> อืม
แต่ถ้าให้เดานะน่าจะไหม้กลิ่นแบบไหม้มากเลยแต่ไม่รู้อาจจะเป็นไหม้ที่กล่องข้างล่างก็ได้อาจจะไม่ได้ไหม้ที่ตัว cookie ก็ได้นะนี่ด้านล่างเหมือนจะไหม้นี่
ก็บอกว่าจะกินไม่ใช่เหรอเอาไม้มาเคลียร์
ดูดิ
อืม
เรียกว่ามีโอกาสที่จะไหม้สูงนะครับลองดูแล้วก็ลองทิ้งไว้เลยแล้วกันว่ายังไงดูทรงขนาดนี้ไม่น่าจะกินได้ดูดำอย่างนี้แล้ว แล้วลองทิ้งไว้สักประมาณ15 นาทีไหมน่าจะได้นะสัก15 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่าว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับกับ cookie เผาย่างปิ้งโอ้ยไม่รู้เรียกอะไรได้แหละสักอย่างโอเค นี่นะตอนนี้ครับก็ผ่านมาประมาณ5 นาทีได้ดูตอนนี้คือไฟกำลังลุกโชนเลยครับแล้วก็ควันขโมงเลยครับตอนนี้ผมได้กลิ่นของความไหม้เหมือนแบบดูแล้วไม่น่าจะกินได้นะครับกำลัง
ต้องกิน ไม่ได้ตัวเอง
เดี๋ยวให้เบบีกินแล้วกันนี่ตรงนี้ด้านข้างนี่เห็นไหมกล่อง cookie ดำหมดแล้วนะครับ
อืม อุ้ยชิ้นนี้ดูน่ากินมากเลย
โอ้เอาเลยกินเลยกินเลยเชิญเลย
ไม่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 อุ้ยได้ยินเสียง
นี่ด้านล่างของกูแล้วควันขโมงมากโอ้โหควันเขานี่เลยอยู่ที่ควัน
อืม
ตรงนี้มันเป็นควันแบบดำน่าจะเป็นพิษครับแต่ต้องหลบไหม
นี่
ไหนโอ้โหน่ากินมากอันนั้น นี่เอาเลย
ของชอบใคร
อันนี้
โอ้
ให้กระติบกินเลยครับ ผม
no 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 no
เหมือนเห็ดหลินจือเลยอ่ะ <laughs> ตรงนี้นี่เราต้องหลบควันครับควันไปลมไปทางไหนแล้วต้องหนีไปอีกทางแต่ก็ตรงนี้ที่พื้นกล่อง
อืม
cookie นะนั่น
เดี๋ยว
ดำละดำมันก็ต้องดำอยู่แล้วมัน
เออมันไหม้ไง
โดนไฟก็ต้องไหม้อะเนาะ
โอ้โห น่ากินไหมคะ
ไหนดูที่โอ้โหแม่ครัวเรา สุดยอดสุดยอดหลบดูตรงแล้วดำหมดเหมือนเอามาเหมือน
ไม่แต่บางชิ้นก็คือไม่ได้ไงเนี่ยเหมือนอันนี้ก็ดูน่ากินเลยนะเนี่ย
เอาไฟเผา กินเลยไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะมันลมควัน
อันนี้ไม่ใช่ลมเทียนนะลมควันนะลมควันควันไหม้ด้วยนะโอเคก็ทิ้งต่อไปสักพักนึงแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่อีกรอบเรามาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ โว้วดูดิควันติดขึ้นมาบน cookie เลย แล้วมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะเนี่ย
โอเค
นี่ครับก็ดูเห็นไหมคือ cookie ข้างบนอ่ะไฟติดขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าติดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะไฟข้างนอกมันเข้ามาโดนเหรอใช่ไหมหรือเปล่าไหมเราจุดด้านล่างใช่ไหมมันไม่น่าที่จะไฟเข้ามาข้างใน cookie ได้เลยอ่ะเฮ้ยมันติดได้ไงอ่ะ หรือว่า
ไม่มันมีน้ำมันหรือเปล่าใน cookie
มันร้อนจัดขนาดที่แบบติดไฟได้เลย โอ้กลายเป็นเชื้อเพลิงซะเลยเนี่ยมาถ้างั้นขั้นตอนต่อไปเราต้องมาลองกินกันดูครับซึ่งคนที่จะกินวันนี้ก็คือตากล้องของเรานั่นเองครับขอเชิญตากล้องมากินได้เลยครับเฮ้ยนี่นี่
เอ้ย รอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งนี่
อืม
นี่ชิ้นนี้พอได้อยู่นี่ยัง
เราดูดิมันจะเป็นยังไง
อุ้ยร้อน เนี่ยการเล่นกับฟืนไฟต้องระวังนะครับโดนลวกขึ้นมาไม่คุ้มเลยนะครับ
อู้สรุปมันก็จะไหม้หมดเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิจากที่นึกว่าจะได้กิน cookie ย่างนะไม่ได้แล้วดูทรงละติดไฟขนาดนี้เฮ้ยเหมือนเนี้ย
ระวังนะ
ไหวไม่เหมือนกันอ้าวอดเลยอย่างน้อยตรงนี้เราก็ได้รู้อย่างหนึ่งนะครับว่าเราไม่ควรเอา
โอ้
cookie ในกล่องแดงมาย่างทั้งกล่องแบบนี้นะครับซึ่งผมก็คิดว่าคงไม่มีใครทำหรอกนะครับมันก็ดูเป็นอะไรที่มันแปลกดีนะเราอยากรู้ไงว่าถ้าเราทำแบบนี้ดูมันจะเกิดผลยังไงสรุปไฟติดขึ้นมาใน cookie เลย
อืม
นี่เราดูนี่มาดูข้างในนี่เห็นควันข้างในไหม
อ่า
เห็นไหม
อ่า
นี่ตัวควันตรงนี้นี่
อ่า
มันวิ่งแบบ สวยมากอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวา
ปะ
ว้า
ศิลปะเกิด
ปรากฏการณ์นี้มันเรียกว่าอะไรดูดิดูดิวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวานะ
อืม
สวยดีอ่ะเราตื่นเต้นกับอะไรวะเนี่ยตื่นเต้นกับ
เออ
cookie ไหม้เผาย่าง
cookie ติดไฟ
ก็เจ๋งดี ขอโจฟี่ไว้เป็นที่ระลึกหน่อยสิโอ้โหเท่ดี เดี๋ยวลง community เดี๋ยววิลงใน community ชุมชน
บุ้ม
เดี๋ยวอุ้ยตกใจ เดี๋ยวลงใน community ให้เดาว่าอะไรดีกว่าโอ้โหตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ไหม้แล้วครับ cookie
หืม
ของเราไม่ไหม้เลยครับ
ไม่ไม่
ไม่ไหม้แบบไม่เกรียมเลยครับไม่ใช่ไม่ไหม้อย่างไม่เกรียมเลยครับไหม้คูณ2ครับไหม้และไหม้เลยโอ้โหเหมือนแบบเผากงเต็กอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
เฮ้ยอย่างนี้โลกจะร้อนไหมเนี่ย
เออตัวเอง
และอันนี้เราทำเพื่อการทดลองเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ชดเชยให้
หืม
10 ต้น เผา1 ครั้งปลูกต้นไม้10 ต้นคิดว่าเราควรจะดับได้ อ้าวแล้วทีนี้เราจะยังไงต่อเนี่ย แล้วก็
นั่งดูว่าไฟจะดับเมื่อไหร่
ก็เรารอให้มันดับเองแล้วกันเนาะเราต้องดับมันดูที่มันจะดับเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหตอนนี้ไฟลุกโชกโชนมากโอ้ย
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงครับโอ้โห นี่ ตรงนี้ที่มองนี่เหมือนเป็นฟอสซิลอะนึกออกไหมฟอสซิลที่แบบปลูกฝังดินมานานๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับอ๋อมันดูแข็งมากเลยนะเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นสักพักหนึ่งเรามาหยิบมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับตรงนี้เราดับไฟให้หมดก่อนนะ
12 seconds later.
อ่ะมาเรามาดูกันครับเอาใกล้ๆเลยนี่ อันดับแรกสังเกตเลยคือมันเล็กเล็กมากเล็กจิ๋วเลยดูแต่ละชิ้นนี่
อืมร้อนเลย
ยังอยู่รูปแบบเดิมเลยนะเห็นไหมไอตัวที่เป็นรูป pretzel เนี่ยก็ยังอยู่รูปแบบเดิม อุ้ยแต่ว่าพวกก้นหอยพวกกลมๆก็พอเห็นบ้างเล็กน้อยนะแต่มันก็จะไหม้ไปปกตินะแล้วตรงนี้ที่ลองจับดูแข็ง ทุกการแข็งหมดเลยเราแรกผมนึกว่าเราไปจิ้มปุ๊บมันจะแตกกระจายอย่างนี้ไม่ใช่ครับแข็งเป๊กเลยฟังเสียง เห็นไหมแข็งป้องเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละชิ้นนะอันแรกเอาที่เป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกันนี่มันเห็นเยอะๆเห็นง่ายๆอยู่อ่ะ
อืม
นี่ตัวสี่เหลี่ยม เห็นไหมตัวสี่เหลี่ยมก่อนที่จะเผาเป็นแบบนี้ปุ๊บ พอออกมาเป็นอย่างนี้ <laughs> สี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวก้นหอยก้นหอย ชื่ออะไรนะลืมแล้ววนิลาอะไรสักอย่างลืมแล้วนี่ก้นหอย <laughs> ก่อนที่จะเผามันเป็นแบบนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็ยังมีไฟลุกโชนอยู่นะเหมือนว่ามันตัว cookie มันเป็นเชื้อเพลิงอะนะแล้วก็ต่อไปไอ้กลมๆกลมๆปกติ cookie แบบสากลโลกนี่ตัวนี้ยังควันขึ้นอยู่เลยน่าจะยังมีความติดไฟอยู่ตรงนี้นะของจริงก่อนเผาเป็นอย่างนี้ปั๊บ พอเผาเสร็จปั๊บ <laughs> ใจและอันสุดท้ายไอ้ที่เป็นรูปเหมือนเพรสเซล นี่ เห็นไหมคือมันก็ยังเป็นรูปเดิมอยู่นะเรามองเนี่ยเราก็เดาได้ใช่ไหมว่ามันเป็นตัวอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแค่มันแข็งขึ้นเท่านั้นเองครับแต่ตอนนี้เหมือนมันยังติดไฟอยู่ใช่ไหมเหมือนมันจะทะลุ
กระดาษไหม้เลยอ่ะเออ
กระดาษแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ไหนยกขึ้นมาอู้
นะกระดาษไหม้แล้ว ฮะ โอ้โห
อู้
แสดงว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอยู่เลยนะครับเนี่ยว้าวกลับก่อนกลับก่อนอึ๊บอึ๊บ
อืม ไม่เก้าอี้
ฮึบอ่ะ ดับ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 แล้วก็เหลือตัวกล่อง cookie เดี๋ยวยกให้ดู
อายกตุด
นี่ให้ดูที่ตูดนี่เป็นไงบ้าง โอ้ยร้อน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 
อืม
ความร้อนมันขึ้นมาเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ ไม่
อ่ะตูดเป็นไงบ้าง
ไม่เหลือ
<laughs> มันก็อยู่แล้วเนาะแล้วก็รอบๆก็ไหม้หมดเลยเพราะว่า
อืม
ด้วยกันที่เราเวลาเราจุดเทียนใช่ไหมเทียนพอเวลามันลดลงลดลงมามันก็ออกมาข้างนอกมันก็เลยไหม้ด้านนอกนะครับก็น่าจะมีสะเก็ดสักตัวแหละที่มันแบบข้ามเข้าไปโดนตัว cookie ข้างในนะพอเริ่มติดอันนึงทุกตัวมันก็ติดหมดเลยก็เลยเป็นไหม้หมดเลยอย่างนี้อุ้ย
อืมอืมอืม
ฮะ กระโดดได้ยังไงโอ้
อืม
Amazing ไหนดูที่ตัวฐานของกล่องดูสิ เราที่ cookie ออกมาก่อนเราดูที่ตัวกล่องอย่างเดียวก่อนนะก็เป็นเหมือนเหล็กที่โดนความร้อนอะนะมันก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นสีเหมือนลุ้งๆออกมานะผมก็บอกเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ายังไงนะแล้วก็
อืม อืม
ก็ไหม้เล็กน้อยตามปกติ
อืม
แต่ก็นี่แหละครับมาเราลองมาหักดูข้างในดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงลองมาสักชิ้นหนึ่ง จึ๊ก จึ๊ก
อ
โอ้โห
ื ม
เฮ้ยเหมือนถ่านเลยอะ
อืม
คือข้างในมันก็ดำไปหมดเลยทั้งทุกอนูเลยเห็นไหมดำทุกอนูเลยครับ
อืม
ทุกอันไปเนี่ยเหมือนกันหมดไหมเนี่ยแบบกลม จึ๊กเหมือนกันโอ้
อืม
มันเหมือนถ่านชัดๆเลยนะเนี่ยนี่ถ้าเกิดเราไปข้างนอกอยากจะจุดไฟใช่ไหมแล้วหาถ่านไม่ได้เอา cookie กล่องแดงแทนถ่านได้เลยนะ
โอ้โห อืม ทานถุงละ20 บาท
ไม่รู้อะไรหาง่ายกว่ากัน
กี้กล่องละ80
เนี่ย เหมือนถ่านจริงๆเหมือนมันแบบเก็บความร้อนอยู่ในตัวพร้อมที่จะปะทุทุกเมื่อเดี๋ยวลองจุดไฟดูอีกทีนะว่ามันติดอีกไหม
อืม อืม จะระเบิดไหม
เฮ้ยไม่ติดดับ ดับเลยคือเอาเข้าไปจ่อใกล้ๆก็ดับเลยเอาใหม่อีกที ดับเลยน่าจะเป็นเพราะว่าตัวนี้มันก็ติดไฟอยู่เวลาพอมันติดไฟปุ๊บมันก็ปล่อยเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานะครับมันก็เลยทำให้ไฟไม่ติดเลยเนี่ยเพราะว่าการจุดไฟมันต้องใช้ออกซิเจนใช่ไหมพอเข้าไปปุ๊บมันมีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะก็เลยนี่ปุ๊บดับเห็นนะ
อืม
ครับโอเคและนี่แหละครับก็คือคุกกี้กล่องแดงที่พวกเรานำมาปิ้งย่าง
ย่างเผา
เผา ไม่เรียกอะไรสักอย่างกันแหละปิ้งย่างเผาเผาปิ้งย่างปิ้งเผาย่างสักอย่างนะครับออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับโอ้โหเหม็นมากเหม็นแบบไม่เลยนี่หัวเหอเราเหม็นกันหมดเลยมั้งครับเนี่ยก็อย่าลืมกันไว้นะครับว่าอย่าไปทำเลยนะครับถ้าทำแบบนี้มันไม่ได้กินครับได้ก็ได้สนุกอย่างเดียวครับแล้วก็ไม่ได้กินแล้วก็เหม็นไปหมดด้วยทั้งบ้านเลยนะครับทางที่ดีอย่าทำเลยนะครับซื้อมาแล้วก็กินดีกว่าครับอร่อยแล้วครับไม่ต้องไปทำอะไรแผลงๆอย่างนี้นะครับโอเควันนี้มีเท่านี้แหละครับก็ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยนะครับช่วงปีใหม่นี้ไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้วต้องอวยพรว่าปลอดภัยอย่างเดียวครับเพราะช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดระลอกใหม่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมลงวิดีโอทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับวันนี้ถ้าใครอยากกินส่งข้อความมาบอกผมเดี๋ยวผมใส่กล่องส่งไปให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับโอเคไปนะครับสวัสดีครับ
อืม
แต่กล้องกินไหมมาเดี๋ยวป้อน อาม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 
อำเข้าปากเลย
อาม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 
อำเข้าปากเลย